แล้วมาบัดนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอเถิดทูลสดุดี สยามบรมราชจักรีวงศ์ กับผู้ทรงสุข ศิลปะไทยในกำอีสานทำให้เกิด พระพดุงก็เกือทรงเสริมให้ทุกแขนง ปวงข้าขอบอกแจ้งในเรื่องคุณความดี พระบารมีของพระองค์ จะอยู่คง ดำรง ไว้ โอ้ เสิร์เฮา วงเกิงเฮา เสียงคนโห มาเบิ่งบังไฟ เสียงคนโห มาเบิ่งบังไฟ ของคุณใดก็มางามเปิ้นเวิน ของคุณใดก็มางามเปิ้นเวิน ลีลาของเพิ่นคุณพีระเนตรพงศ์ ลีลาของเพิ่นคุณพีระเนตรวงศ์ ในพนมไพรบ่มีไผสู้ได้ ในพนมไพรบ่มีไผ อรชรพระไตร ของพระยาของ ลาวบ่ยอมให้ไผจับแต่ง ลาวบ่ยอมให้ไผจับแต่ง พญาของเลยแต่งให้เสียงบังไฟเอา ของเลยแต่งให้เสียงบังไฟเอา บอกให้เอาเสนา มา บอกให้เอาเสนา มา ให้ประกาศไปทั่วหัวเมือง ให้ประกาศไปทั่วหัวเมือง เสียงดังไกล ยิ่งนาใหญ่ จงให้ สากล
เพราะมีสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับถ้าเฮาสิ้นสามอย่างนี้แล้วคนไทยเฮาสิอยู่บ่ได้ครับพี่น้องแผนที่ประเทศไทยจะถูกลบออกจากแผนที่โลกทันทีครับ
หัวใจมัน พระยาวรกายรำถวายองค์พระ ส่งถึงบนอยู่บนรักได้ทั่วแดนขอฝนองค์พระยาแทนบังไฟแสนยิ่ง
เป็นการจำลองนะครับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ทองคำนะครับสวยงามจริงๆครับผม อ่านะครับเสียงปรบมืออย่างกึกก้องจากพี่น้องนะครับผู้มีเกียรติที่มารับชมอยู่ณตรงนี้ครับ อ่าเปลี่ยนจากจังหวะช้าเป็นเร็วนะครับไทยคำลำเพลินครับต่อไปครับนั่งไทยสิล่ำให้ฟังเด้อพี่น้องฟังด้วยกันมวลนะครับ อ่อนซ่อนเพียงสาวพวกนี้กับล่ำเพลินแข่งเรือนะครับอันนี้ก็เป็นการลำเพลินแข่งเรือนะครับส ขอให้เห็นวิถีชีวิตชาวพนมไพรพอดีกับแม่น้ำซี่นะพี่น้องเนาะกำลังพายกำลังชิงกันว่าไผสิเข้าเส้นชัยอันนี้เป็นการล่ำเพิ่งแข่งเรือยาวนะพี่น้อง เนี่ยหัวเรือเด้นี่ได้เจ็ดสีนี่มาได้เจ็ดสีพร้อมนี่ผ่าเจ็ดสีพร้อม ลำเพลิงแข่งเรือผ่านไปนะครับต่อไปก็จะเป็นบูชาพระศรีสุโธนาคราชนะครับ พี่น้องเฮาชาวอีสานในส่วนใหญ่นับถือพญานาคนะครับ ตั้งแต่เราออกพรรษาไปเดินอยู่บนหลักริมแม่น้ำโขงนะครับไปชมบั้งไฟพญานาคนะครับมีความเชื่อว่าพญานาคมีที่บั้งไฟเมื่อนี้กลับบ้านครับซองไปกับสิ่งที่โชคที่ลาภร่ำรวยนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับเป็นพญานาคสีเขียวเรื่องระยิบระยับเลยนะครับกำลังออกมาวาดลวดลายพี่น้องเข้าได้รับชมกันอยู่ในขณะนี้นะครับผม
พญานาคสองตัวแสดงว่าเจ็ดสองเนาะค่ะ
รักของความเจริญรุ่งเรือง ส่วนสุภาพบุรุษซึ่งเป็น ผู้ล่ำนะครับกำลังเตรียมถวายคล้องมาลัยพระเสวตนะครับผม หัวหน้าคณะนางรำนะครับเป็นสุภาพบุรุษที่แต่งกายสุดอลังการจริงๆในวันนี้นะครับกำลังผ้า ถูกที่นะครับนางลงนะครับเพื่อจะเตรียมคล้องมาลัยพระเสวตนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นการ บูชาช้างเผือกคูบ้านคูเมือง อ่า มีสุภาพสตรีคล้องมาลัยนะครับให้กับพระเสวตนะครับก็คือช้างเผือก คูบ้านคูเมืองของเฮานั่นเองนะครับ
ถ่ายรูปให้ผมเจ้าบาทแน่พี่น้องครับการแสดงของคณะทุกคณะในวันนี้เป็นลิขสิทธิ์ของท่านธีรกรพันโชตินะฮะ เป็นผู้จัดงานประเพณีบุญไฟของไทยท่านธีรกรเปิดไฟเขียวมาสื่อมวลชนทุกแขนงนะครับไม่สงวนลิขสิทธิ์ครับลงไปเลยเฟซบุ๊กครับ ยูทูบลงไปเลยแล้วลงไปจะได้ดังครับ ตบมือจังบาทแม่เปียง สุดยอดครับ